มา49ที่ผมอยู่กรมปีนังตอนเป็นผู้การทหารพราน ตอนที่รถของคุณหญิงวิยายิงใช่
โอเค ค่ะค่ะ โอเค โอเค
ของศูนย์การกองทัพสี่ ลำดับแรกขออนุญาตเชิญสื่อมวลชนบันทึกภาพครับ ขอบคุณครับ วาระการประชุม ขออนุญาตเรียนเชิญกองทัพสี่กล่าวต้อนรับขออนุญาตเรียนเชิญ
เยี่ยม การปฏิบัติงานในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์วันนี้ การปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านแนวทางในการปฏิบัติงาน ตามนโยบายและสั่งการ
โอเคตามองกล้องนะครับไม่หยีตานะครับพยายามเบิกตาไว้นะครับ โอ้โทษครับ
อันนี้ของเราคืออะไร ได้ครับตรงนี้
สถานการณ์โควิดผมก็ จะมีการพัฒนาสัมพันธ์กันเดือนละอย่างน้อย2 ครั้งครับ แต่ถ้าน้ำหลากก็ใช้เรือครับ ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกผมร้อยตำรวจเอก ขออนุญาตบรรยายสรุปการปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านมาดังต่อไปนี้นะครับปฏิบัติการนะครับ จาก ระยะทางนะครับประมาณ 24 กิโลเมตรนะครับโดยใช้ลำน้ำกระบุรี นะครับท่าข้ามหวายแดงท่าข้ามท่าตลาดนะครับ ท่าข้ามตายิ้มนะครับท่าข้ามตาเจือ ถ้ามีปัญหาก็คือท่าข้ามบ้านหินตั้งที่ผ่านมานะครับ ได้มีการ ทางผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5ได้สั่งการให้หน่วยได้ปฏิบัติตามพันธกิจ ของทบนะครับซึ่งได้มีกับเมียนมาก่อนโควิดนะครับเดือนละอย่างน้อย1ครั้งหรือว่า2เดือนพื้นที่ทั้งกลางวัน นะครับและกลางคืนนะครับ ทำกิจกรรมร่วมนะครับของจิตอาสานะครับ มีการพัฒนาสัมพันธ์ แข่งกีฬาระหว่างตำบลระหว่างหมารางกับ ตำบลปากจามคดีความผิดตามพรบอาวุธปืนจำนวน3คดีความผิดตามพรบแล้วก็มีการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา เป็นท่าตามธรรมชาติลักษณะคล้ายๆ
อันตรายไหมเนี่ย
ไม่
ไม่
อันนี้
ใช้วิถีชีวิตอยู่แล้ว
ใช้วิถีชีวิตชาวบ้านครับชาวประมงครับผม
ใช้วิธีว่าอย่างนี้เลยไหมที่เขาข้ามไปข้ามมาก็สามารถเฝ้าช่วงเนี้ยเฝ้าระวังได้หมดไหมเพราะว่าข้ามง่ายเรือ
ครับเป็นชาวประมงพื้นบ้าน ก็ได้รับกำลังพลเสริมจากชก.105นะครับในแบ่งโซนพื้นที่ในเรื่องของการ
แค่นิดเดียว
ทีนี้เราต้องใช้กำลังประชาชน
ป้องกันโควิด มีหัวก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนนำ
แล้วอย่างในนี้มี
ถ้ามาเนี่ยก็คือสองหมู่บ้านเนี้ย
ครับสองหมู่บ้านครับ
ส่วนที่จะมาจากตอนในมาที่สองหมู่บ้านนี้แล้วก็ข้ามมาในสี่ท่าข้ามเนี่ยไม่มี
ไม่มีครับไม่มี ก็มีอ่าวนะครับท่านห้ามการเคลื่อนย้ายขับรถสามารถขับรถได้ไปกลับต้องแจ้งที่หน้าฐานของเมียนมา ขออนุญาตครับไปครับ
ของเราที่ข้ามไปสองหมู่บ้านเนี้ยไปทำอะไรมันเป็นป่า
ปัญหาที่ปัญหาก็คือหมู่บ้าน
เอาของเราข้ามไปหรือว่าทางนู้นลักลอบข้ามมา
ส่วนมากจะเป็นรายย่อยครับที่สามารถเดินข้ามไปซื้อ
ก็จะมีจากตอนในเข้ามา
ไปซื้อจากนู้น
ครับ
พักคอยในสองหมู่บ้านนี้มีทั้งนั้น
ครับผมมีครับมี ครับ
ปัญหาที่สำคัญตรงนี้ก็คือการลัก
การเปลี่ยนที่บอกว่าจะเอารถไปคอยที่ฐานนะครับแล้วก็กับทาง กองพันเก่าได้ ครับเรื่องก็เลยเงียบไปครับ หน่วยทางผบ.ช.
ที่ตรวจสจคุณกรครับ มี4105 4104 03 201ที่ห้องทะเบียนทั้งที่ผมจับ92 คน
ผ่านช่องนี้
ครับมาผ่านทุกเกือบทุกช่องครับโดยเฉพาะช่องนี้ก็สำคัญแล้วก็เอาออกไป ช่วงนั้นนำเรียนผู้จัดการการเมืองก็เลยมาจากพอจะได้รับผลปราบปรามนะครับก็ไล่ไป
อันนี้เป็นฐานหลักทั้งหมดเลยใช่ไหมนี่
มันเป็นป่าใช้สันปันน้ำแบ่งแล้วก็มันข้ามยากแล้วครับไอ้ตรงนี้ออกไป เรือนี้ดีที่สุดแล้วเรือหางยาวนี่เวลาผม
เรือต้องเรียวๆอย่างเงี้ยนะเล็กๆ
ครับเวลาผมออกไปทะเลเนี่ยก็ใช้เรือนี้ ก็ไปตรวจดูไอ้พวกโรฮิงญาอะไรพวก เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงเรือนะ
กำลังใจกันแล้วมาดู การปฏิบัติงานแล้วก็ความเป็นอยู่นะถ้ามีอะไร ขาดเหลือเนี่ยคือตชด.ไม่ว่าเป็นตชด.หรืออะไรคือเราก็กำลังของรัฐ ที่มีหน้าที่ดูแลประเทศชาติ เหมือนกันนะก็ร่วมมือกันทำงานมีอะไรขาดเหลือ ก็เป็นกำลังใจให้นะโดยเฉพาะในสถานการณ์ช่วงนี้หรือความระวังตัวอะไรมาตรการต่างๆมันเข้มขึ้นนะก็ขอและประชาชนนะ ขอบคุณครับ
วุฒ ยกออก อึบ อาวุธ
ถ่ายรูปมันถ่ายยืนหน่อยนะ ไปถ่ายเยี่ยมนั่นหน่อยไม่รู้ ท่านมารอนาย ไอ้ที่เราดูเนี่ย
ขึ้นเครื่องมาก็บ่อยมาครั้งนี้นั่งกับพื้นเป็นครั้งแรก
ตอนนี้คืออะไรตอนแรกเหมือนถุงไม้ก๊อฟเลยนะ ดูแลมาไม่ข่าวก็ร้อน
ติดเครื่องแล้วใครไปนั่งรอได้เลยนะคือไม่ต้องมาตั้งแถวรายงานไปลง นอนนะของนองก็มาฟังมาดูแล้วก็รู้สึกชื่นใจก็จะมาอีกนะมาเรื่อยๆนะก็ มันมีหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องโรคระบาดนะที่ต้องช่วยกันนะถ้า
ขอบคุณทุกคนครับ
จึงอาจจะเปลี่ยนไปโดยเข้าทางจังหวัดเกาะสองซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของจังหวัดระนอง โดยปกติจุดนี้เป็นด่านตรวจถาวรซึ่งมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาตามไปทางที่บ่อนคาสิโนที่เกาะสมุยซึ่งอยู่พื้นที่ช่องตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้น อดีตท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ผิดและผิดกฎหมายการปฏิบัติจะเป็นการโคโรนา 2019 ขณะนี้มีการปิดด่านตลอดแนวครับเมื่อมีการเปิดด่านก็จะมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ปกติถ้าไม่มีโคโรนาไวรัสเนี่ยคนข้ามเยอะไหม
เยอะครับ
ประมาณขอบคุณนะขอบคุณทุกคน ร่วมมือ ขึ้นฝั่งตชดหรือว่า ปลาไม่ขึ้น
ปฏิบัติการทางทหารในการป้องกันชายแดนและเพิ่มบทป้องกันโควิดยังคงเข้มข้น
พี่นนท์
เราตามทันทีครับ
จะล็อกเป้าพอล็อกเป้าเสร็จแล้วเราจะมีชุดปฏิบัติการที่มีชุดเตรียมพร้อมเนี่ยกับชุดฉลามที่อาจจัดไว้ที่ก่อนแล้วเราก็
ไม่เรือเราอ่ะไปไล่ทันไหมเนี่ย
ทันครับ
ทันครับ
เดือนนั้นนะ
ครับ
รัศมีเท่าไหร่ จริง แล้วข้อมูลนี้รายงานไปที่ไหนอ่ะ
แจ้งการปฏิบัติของจุดตรวจเกาะธรณีเพื่อรับทราบดังนี้ จุดตรวจเกาะธรณีเมืองจังหวัดระนองเดิมชื่อว่าเกาะผีเมื่อคราวที่สมเด็จพระศรีนครินทร์ที่ประมาณ2 ไร่เศษ เป็น พื้นที่ที่ โดยทั่วไปนะทางด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศเหนือนะครับบนเนี่ยก็คือท่าเรือ นะครับทางด้านทิศใต้นะก็จะมีนะครับ เกาะ08อยู่นะครับทาง ทิศตะวันออกด้านนี้คือของ ตำบลของ พม่านะครับซึ่งระยะทางประมาณ3ประมาณ40 นาที นะครับแล้วก็ เกาะสนนะครับ ซึ่งจะมี เดินทางเข้าออกตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 20 นาฬิกานะครับ ในจังหวัดระนองเป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงปี 48 49 เนี่ยจะมีการทำผิดกฎหมายในเรื่องของค่อนข้างจะเยอะแล้วก็โดยใช้ในการขนส่งเนี่ยก็คือใช้เส้นทางเรือเป็นเพื่อความมั่นคงนะครับก็เลยได้ตกลงใจว่าให้ตั้งจุดตรวจที่
ไฟแบบไฟทั่วไป
เมื่อก่อนโซลาร์เซลล์ก็ได้มาแล้วก็มันไม่ได้ผลครับเนี่ยของกอง เขาก็เคยให้มายังตั้งวางไว้เฉยๆแล้ว
เขาเคยให้มาแล้ว
ครับของอุตสาหกรรมทหารเขาให้ทดลองใช้ก็ใช้ไม่ได้ผลครับแต่ยังอยู่ทางด้านข้าง
วันนี้ที่มาตรวจ แนวชายแดนด้านกองกำลังเทพสตรีในจังหวัดระนองนะ สิ่งที่สนใจก็คือเรื่องของมาตรการนะจริงๆแล้วคือมาตรการ นะในการป้องกันคนนะข้ามไปข้ามมาเพราะว่าตอนนี้เราถือว่าอยู่ใน ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้เขาอยู่ใน ช่วงของการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้น นโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็จะ ไม่ให้ คน ข้ามเขตแดนมานะจากประเทศเพื่อนบ้านด้านฝั่งตะวันตกเพราะฉะนั้นวันนั้นที่ไปดูแม่สอดวันนี้ก็จะมาถึงระนองเพราะว่ามีชายแดนที่ติดต่อกันทั้งทางพื้นดินและทางทะเลนะแล้วก็เป็นจุดที่ คนทั้งสองฝั่งเนี่ยไปมาหาสู่กันมากทั้งทาง ใช้ชีวิตประจำวันรวมถึงการทำมาค้าขายรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะโดยเฉพาะในระนองเนี่ยก็คือที่เกาะสอดนะซึ่งมีคนจำนวนมาก เราจะเห็นว่าจากที่เจ้าที่ชี้แจงเนี่ยถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจะมีเรือข้ามไปข้ามมาถึงหลายร้อยเที่ยว500ถึง700เที่ยว ซึ่งเป็นคนจำนวนมากที่ข้ามไปข้ามมาแต่ในปัจจุบันเนี่ยเมื่อไม่มีการข้ามไปข้ามมาแล้วเนี่ย วันนี้ก็มาดูมาตรการว่าจะทำยังไงที่วิถีชีวิตเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยจะอยู่ร่วมกันได้มันต้องยังไงต้องพึ่งพิงอาศัยโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาอาศัยพึ่งพิงเรามากนะพึ่งพิงเรามาก แต่โดยภารกิจหน้าที่ของกำลังเทพสตรีในด้านนี้ที่รับทราบก็คือว่าหลักเนี่ย โดยในเรื่องของภัยคุกคามด้านความมั่นคงในเรื่องของ การ ลุกล้ำแนวชายแดนเนี่ยจะไม่มีเพราะคุยกันได้ หารือกันได้แต่ปัญหาก็จะมีแค่เรื่องของ ยาเสพติดที่เป็นหลักนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของบุคคล หลบหนีเข้าเมือง นะ ซึ่งในปัจจุบันก็ได้ปิด แนวชายแดนไม่ให้คนข้ามไปข้ามมาแล้วนะก็ปัญหาพวกนี้ก็หมดไปนะแต่ปัญหาใหญ่ในอนาคตคือถ้าเรา ยัง อยู่ในลักษณะอย่างนี้ถ้าทางฝั่งพม่าไม่สามารถจะฟื้นตัวนะจากโควิดได้ในขณะที่เราเองเนี่ยเราก็ต้องป้องกันเต็มที่เพื่อไม่ให้ลุกลามเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ย ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่นะซึ่งจะกระทบกับคนที่นี่เนี่ยก็มีมากเรา จะรู้ได้เลยว่าที่จังหวัดระนองเนี่ยเป็นจังหวัดที่ดีจังหวัดหนึ่งที่ผ่านมาจะไม่มีปัญหาเรื่องโควิด นะอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องพิจารณานะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ทางเกาะสองเอง ก็จากข้อมูลเนี่ยของฝ่ายเราเนี่ยก็มีน้อยนะเพราะยังไม่ได้มาจากข้างบนของทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมทางนี้มาน้อยนะที่เขาตรวจพบเนี่ยมีแค่3 คนในฝั่ง กับทางฝั่งเราเนี่ยซึ่ง ทุกภาคส่วนเนี่ยก็ดูแลพื้นที่กันอยู่เต็มที่อยู่แล้วเนี่ย ถ้า เราจะใช้พื้นที่นี้นะนี่ก็เป็นข้อคิดเห็นส่วนบุคคลนะใช้พื้นที่เนี่ยเหมือนกับที่ภูเก็ตที่เราพยายามจะเปิด ถ้าเกิดให้สามารถดำเนินการได้ในระดับหนึ่งผ่อนคลายเนี่ยมันก็จะช่วยให้ชีวิตวิถีชีวิตของคนสองฝั่ง นะดีขึ้นนะดีขึ้นนะถ้าต้องดูจากข้อมูลรอบด้านว่า ทั้งโควิดทั้งอะไรนะส่วนเรื่องภัยด้านยาเสพติดเรื่องผู้หลบหนีเข้าเมืองเป็นปกติอยู่แล้วก็เป็นเจ้าที่ของรัฐที่จะต้องนะแต่ถ้าภัยจากโควิดเนี่ยเราต้อง เป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดข้อมูลเนี่ยดูแล้วว่ามัน น่าจะดูแลกันได้อาจจะต้อง พิจารณาว่ามันจะผ่อนคลายกันได้ขนาดไหนเพื่อให้วิถีชีวิตหรือเศรษฐกิจหรือการทำมาหา เลี้ยงชีพของคนทั้งสองฝั่งนะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย นะ ดีขึ้น
ใหญ่มากเลย
เลี้ยงจนไม่กล้ากินครับ
เหรอ โหเลี้ยงไว้นานยังตัวขนาดนี้อ่ะ
ช่อนทะเลก็ตัวใหญ่
เหรอ อ้าวเชิญเชิญ
พี่อ้าวพี่ลงมาแล้วเหรอ